สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่วัดถ้ำทองพรรณรานะครับ อ่า อย่าลืมมันพี่น้อง ขึ้นหนึ่งคำเดือนสิบเอ็ดนะครับมีประเพณี ที่ เป็นประเพณีของชาวอำเภอถ้ำพรรณราเลยก็ได้นะครับประเพณี แห่จาดขึ้นถ้ำ
นมัสการพระพุทธระยะฮ่า
นมัสการพระพุทธไสยาสน์นะครับอ่าอย่าลืมมันพี่น้องเออวันนี้ตรงอ่าปีนี้ตรงกับวันที่
สิบห้า
มา
โอ
ที่มานะครับ
้
ไกลๆแก่ๆทั้งนี้นะครับ อย่าลืมมันพี่น้องเออมาเที่ยวกัน
มารำหน้าจัด
มารำหน้าจาด ไอ้ว่าดังอะเลยพี่น้องเออ